วันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปหอการค้าและอุตสาหกรรมเมืองลียง ทรงเป็นประธานเปิดงานแสดงดนตรีและนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติรองนายกเทศมนตรีเมืองลียงฝ่ายการต่างประเทศ และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝรั่งเศส และนายกเทศมนตรีเขตเก้านครลียง นายดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายปิยะสกลสกลสัตยาธร นายกสภาสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการและการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา จัดร่วมกับวิทยาลัยด้านการดนตรีของแคว้นโรนแอล และวิทยาลัยด้านการดนตรีและนาฏศิลป์แห่งชาติเมืองลียง เพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณ ที่ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจนานับประการ เพื่อประชาชนชาวไทยทรงอุปถัมภ์ดนตรีและวัฒนธรรมในประเทศไทย พระกรณียกิจนานับประการเป็นที่ประจักษ์ องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก มีมติประกาศเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เป็นบุคคลสำคัญของโลก ในวาระครบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์และนักศึกษาของสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา สถาบันดนตรีและนาฏศิลป์แห่งชาติเมืองลียง และวิทยาลัยด้านการดนตรีของแคว้นโรนแอล บรรเลงเพลงอองเทรเดเซียมัว และแอเดเซียมัว นายมิเชลริชาร์ดเดลาลอง นักประพันธ์เพลง แห่งราชสำนักพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่ บทเพลงไทยที่บันทึกไว้ในจดหมายเหตุลาลูแบร์ และบทเพลงของนักประพันธ์เพลงชาวฝรั่งเศส กามีเซงซองกล่าวถึงสัตว์ในจินตนาการที่สร้างแรงบันดาลใจ ทำให้ผู้ฟังได้ติดตามบทเพลงทั้ง สิบสี่ ท่อนที่มีความรู้สึกแตกต่างกัน เช่น เสียงแห่งความเศร้าสงบของหงส์ การเคลื่อนไหวของสัตว์ เป็นบทเพลงที่สื่อถึงความแตกต่างของธรรมชาติ เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ประพันธ์ ดนตรีเป็นศิลปะที่ไพเราะและสวยงาม การแสดงมีการระบำประกอบ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภชัยจันทร์สุวรรณ ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง นาฏศิลป์ออกแบบท่า แสดงถึงความเคลื่อนไหวของกวาง การเคลื่อนไหวอย่างสงบของเต่า ความสงบนิ่งของโลกใต้บาดาล และความงดงามที่เป็นธรรมชาติของหงส์ และนำเสนอจินตนาการของหิมพานต์ ผสมผสานความเป็นไทยกับโลกสากล นายยุทธนาอัครเดชานัทและนายกล้ากูลอัครเดชานัทแสดง ดร.กฤษเย็นสุดใจนักออกแบบโครงการพัฒนาดอยตุง มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ออกแบบเครื่องแต่งกายจากผ้าทอ เครื่องแต่งกายเป็นเส้นใยพลาสติกรีไซเคิลตามแนวคิดออกแบบอย่างยั่งยืน นายชาร์กมอโร อดีตผู้อำนวยการวิทยาลัยด้านการดนตรีและนาฏศิลป์แห่งชาติเมืองลียง ควบคุมการฝึกซ้อมทั้งหมด การแสดงครั้งนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์สำคัญในการพัฒนาการศึกษาดนตรีคลาสสิกในประเทศไทย ด้วยความสนพระทัยในดนตรีคลาสสิก ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจสำคัญที่ส่งเสริมสนับสนุนวงการดนตรีคลาสสิกของประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการเสด็จทอดพระเนตรและทรงฟังการแสดงดนตรีคลาสสิกอย่างสม่ำเสมอจากนักดนตรีเยาวชนและนักดนตรีอาชีพ ทรงเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องการพัฒนากิจการวงดนตรีคลาสสิก จึงทรงอุปถัมภ์สนับสนุน การก่อตั้งกิจการวงดนตรีคลาสสิกของประเทศไทยในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ จัดตั้งกองทุนเพื่อส่งเสริมการศึกษาดนตรีของเยาวชน ซึ่งต่อมาเปลี่ยนเป็นทุนส่งเสริมดนตรีคลาสสิกในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและศิลปินดนตรีคลาสสิกที่มีความสามารถได้รับโอกาสที่จะพัฒนาความสามารถของตน ทั้งการร่วมกิจกรรมการแสดงดนตรีระดับนานาชาติ ค่ายอบรมระยะสั้น ตลอดจนการไปศึกษาต่อต่างประเทศ ด้วยพระปณิธานที่จะพัฒนาระบบการเรียนการสอนดนตรีของประเทศไทยให้ทัดเทียมนานาชาติ ได้พระราชทานชื่อสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา ซึ่งเป็นสถาบันเฉพาะทางด้านดนตรี ปัจจุบันสถาบันดนตรีได้ดำเนินภารกิจ สืบสานพระปณิธานอย่างต่อเนื่อง ในการพัฒนาดนตรีคลาสสิกของประเทศไทย ให้ก้าวหน้าทัดเทียมนานาชาติ มุ่งพัฒนาบุคลากรที่มีความสามารถพิเศษทางดนตรีคลาสสิกให้ได้มาตรฐานสากล รวมทั้งส่งเสริมการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจดนตรีคลาสสิกให้สังคมไทย การแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ แสดงให้เห็นว่าดนตรีและศิลปะเป็นภาษาสากลที่สื่อสารกันทั่วโลก การผสมผสานของดนตรีและศิลปะไม่มีขอบเขตเชื่อมโยงกันไม่ว่าชาติใด ถึงจะแตกต่างทางวัฒนธรรม การสนับสนุนและส่งเสริมด้านดนตรีของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่สนับสนุนการพัฒนาการศึกษาดนตรีคลาสสิกของประเทศไทยอย่างแท้จริง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองลียง สาธารณรัฐฝรั่งเศส